สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังรอแบบเพื่อนๆมากันอยู่นะคะ นัดไว้ตอนหกโมง แล้วเราจะได้เดินทางสู่นครนายกกัน
ง่วงเนาะ ง่วง หลับพักตื่น
ถึงแล้วค่ะทุกคนและนี่คือบ้านพักของเราเอง ตื่นเต้นไหมคะเล่น ATV
ไม่ตื่นเต้นแต่ตื่นเต้นล่องแสงล่องแก่ง
ลองแกร่งลองแฉงอันนี้ชุดพร้อมแล้วนะคะธีมสีเขียว โอ้โห โอ้โห
เคยเคยเข้าไปครับเข้ามาเถอะเคยเข้าไปไหมไม่เคย เคยไปเล่น ATV ไหม
เราไปล่องแก่งก่อนเหรอ
ไม่เล่น ATV
ผู้ร่วมชะตากรรมของเรา โหขาวมาก
ไปลูกไปลูก
ต้องได้งานกลับไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย
이 책을
เด็กหญิงไอ
음. 버스 정류장 발이 빠르게 구르죠. 바쁜 난 날 일 시간이 부족해. 옷을 고르고 교실 방향으로 뛰어. 음.
ถึงแล้วนะคะ ATV พร้อมหรือยังคะคุณหมิว
พร้อมแล้วค่ะ อันนี้มากับรถโดยสารนะคะ
นั่งรถคันนี้มาค่ะทุกคน
เหมือนมันเป็นแพ็กเกจ
ใช่ คือที่พักเขาอะมีรถมารับเรา สบายสะดวกสบายมาก
ใช่ ใช่เพราะว่าเราจองที่พักด้วยแล้วก็จอง ATV เครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะก็เลยมีสวัสดิการนี้
อ่าใช่ ตอนนี้ฝนเหมือนน้ำท่าจะตก แต่ว่า
ดีเลย
ท้อไหม
ไม่ท้อยังไงเราก็ต้อง ไปให้สุด
ชอบมาก
สิบเอ็ดคนค่ะ
ห้าคู่
มีปัญหากันนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาให้ใช้เงินสด แต่ว่าเราไม่มีเงินสดเลยสักคนสิบเอ็ดคน ไม่มีเงินสดเลยทำไงดีวะ โอนก็ไม่ได้ เศร้าใจ
เอาสีเหลืองแหละจะได้รู้ว่าเป็นชีส แล้วทำไมมึงไม่เตรียม โอ้ย
นะบวกดิ
เอาเท้าเอาเท้าด้วยเอาเท้า
มึงต้องเอาเสื้อ เสื้อออกมาด้วยเสื้อ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมา เดี๋ยวแนะนำกันค่ะนะคะ ตัวขับได้
ได้
창가에 비친 달빛 아래 내 맘 속 깊이 감춰리네.
แอน ไป
잊혀진 시간 속에 숨겼던 어제의 나를 향해 웃음 짓네. 하루하루 지나가도 새로운 꿈을 꾸려가도 너와 함께한 순간만은 영원하길 바라.
พี่สาลี่สัมภาษณ์ความรู้สึกเล่น ATV หน่อยค่ะ
สนุกมากค่ะวันนี้ Ranger ค่ะ
อ๋อ สาลี่ Ranger ก็มา
วันนี้ Ranger ค่ะ
จะบอกว่ามาเล่นหน้าฝนสนุกมาก ใครอยากชุ่มฉ่ำใครอยากเปียกโคลนเชิญมา ไปต่อกันที่ล่องแก่งคอยใจมหาสนุก
ไปต่อไปต่อกันนะคะ คุณนาย
พาคุณนาย
ผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์
พาคุณนายมา adventure
กูจะเตรียม
让我回到最初的记
รักเธอตลอดไป
忆。
เพราะฉัน
ทำอะไรอ่ะ ฝ่ายใครวะ
เย้
ฝ่ายเรา
เอ้ย
ไม่ ไม่อย่างนั้นมึงจะ
ยมมาก ไปเล่นล่องแก่งมานะทุกคน
ไม่ลืมที่จะอัปเดต
เปียกทั้งตัวเลย
เฮ้ยฉันยังไม่ได้ติดตามช่องเธอเลยนี่หว่า แค่จะอัด TikTok พวกกูยังเบอร์ว่ะ
แอนไนส์
กูก็มีสามปีสามคลิป
เหมือนกัน กิจกรรมที่สามเพ้นบอลมหาสนุก เรามาจับทีมแล้วก็ยิงกันดีกว่า อุ๊ย หน้าไม่เหลือแล้วทุกคน
สามห้า
เก็บเก็บเก็บของฝากได้ไหมคะ
เนี่ยวางไว้นี่แหละเดี๋ยวผมก็นั่งขี่เนี่ยครับวางไว้เลยครับ
โอ้น้อยออกออก
ทีมสัตว์ค่ะ ทีมสัตว์ อันนี้เป็นยีราฟนะคะ น้องยีราฟ ฮัลโหล ทีมสัตว์อยู่ไหนอีก
กูไม่ได้อยู่กับไอหมิวอ่ะ
อยู่นี่ค่ะ
คุณม้าลาย
ดูคุณดิได้ไปทีม
สวัสดีคุณพึ่งน้อย
จำได้ว่าตอนห้าคนอ่ะเรามารวมกันอ่ะ
ฮัลโหล ติดแกรมไม่ไหวเลยชีวิต
ไอ้
น่ารัก
ใครออกข่าวยกมือ พี่ต้นชุดนั้นแหละพี่ต้นจะได้เป็นหัวหน้าทีม
หาขาไม่เจอนะคะคนนี้ เอาใส่อึบใส่อึบอุ้ยมีกระเป๋าโดเรมอนด้วย ใช่ปะวะ เออใช่
จิงโจ้
แต่พี่ต้น
ทีมทหารนะครับ ทีมทหาร
นี่ไงเขามีห่าง
โอ้เท่มากเลย ตัดกลับมาที่ทีมเรา
ป้าพวกเราไปในละคร
อยู่แล้ว
ใช่
มันกันน้ำเหรอ
เบียร์เย็นๆก็ดีอยู่แล้ว
นิดหน่อยอะ
กรุงเทพจิบเพียงฝนตก
การได้นิดหน่อย
อยู่เมืองนนท์แล้วก็ถึงบางโพอยู่บางโพแล้วก็ถึงบาง
จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยกันฝนตกกระหน่ำมาก
ไอ้หมิวตูดเข้าปากนะเนี่ย
กำลังตดอยากตด
ตอนนี้กำลังรอทุกคนอาบน้ำเพื่อเราจะได้ออกไปกินข้าวกันนะคะ ที่ครัวลุงกั้ง ทุกคนเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดมาก แล้วก็ตอนนี้หิวมากเพราะว่าไม่ได้กินอะไรเลยมาตั้งแต่เช้า กินล่าสุดก็คือเป็นข้าวปั้นหน้าแซลมอน ตอนเก้าโมงแล้วก็ไม่ได้กินอะไรเลย
จำได้เลยว่าโอ้โหโคตรเจ็บอ่ะใครยิงไม่รู้ไม่ฆ่าอะไรบ้าง คือเป็นรอยอ่ะ
สนุกไหมทีมนี้
ที่สุด เฮ้ยกล้องยังสวยอยู่นะ
มาจบกันที่ตีน้อย ก่อนจะแยกย้ายกลับบ้านกัน ก็ขอปิดจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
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 กูงงบ๊ายบาย